เพราะการขับขี่บนท้องถนนไม่ได้มีแต่เพียงแค่เราเท่านั้น เราควรที่จะใส่ใจเพื่อนร่วมทางด้วยกัน การให้สัญญาณเมื่อเราขับรถ ถือว่าเป็นหัวใจอันดับต้นๆในเรื่องของความปลอดภัย การให้สัญญาณไฟเลี้ยวล่วงหน้าไม่ควรน้อยกว่า 30 เมตร หรือ 3-5 วินาทีก่อนที่เราจะมีการเปลี่ยนช่องทาง การให้สัญญาณในรถยนต์เพื่อหลีกเลี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ การที่เราจะต้องใช้รถใช้ถนนนะครับ การใช้สัญญาณต่างๆ ก็เพื่อวัตถุประสงค์ เพื่อหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิด การมองไม่เห็นอาจจะเกิดความรุนแรงจากอุบัติเหตุได้จากความเข้าใจผิด การให้สัญญาณถือว่าสำคัญและก็จำเป็นมากๆในแง่ของความปลอดภัย จากวัตถุประสงค์ของการกำหนดการใช้สัญญาณ การให้ข้อมูล การบอกความตั้งใจของผู้ขับ บอกล่วงหน้า สื่อความหมายกับสิ่งรอบข้างไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ คนเดินเท้า สภาพแวดล้อมรอบๆรถว่าเรากำลังจะทำอะไร สัญญาณที่ใช้นั้นจะต้องมีความชัดเจนตรงกับความคิดและการกระทำของเรานะครับ หากสัญญาณนั้นคลุมเครือไม่ถูกต้องไม่ชัดเจน สิ่งที่ตามมาคือการแปลสัญญาณผิดๆหรือรวมถึงผู้ขับนั้นไม่ใส่ใจต่อสัญญาณที่จะใช้ล่วงหน้า ซึ่งนั่นหมายถึงอันตรายและเสี่ยงต่อการที่จะเกิดอุบัติเหตุ ประเภทของสัญญาณในรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นสัญญาณมือ สัญญาณไฟเลี้ยว สัญญาณเสียงแตร สัญญาณไฟฉุกเฉิน ไฟเบรก ไฟสูง หรือแม้แต่การให้สัญญาณในการขอบคุณ ซึ่งก็ถือว่าเป็นมารยาทในการขับรถที่เราก็ไม่ควรมองข้ามเช่นกันนะครับ การให้สัญญาณที่พร่ำเพรื่อมากเกินไปก็เป็นเรื่องที่ไม่สมควรทำ แต่วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของสัญญาณไฟเลี้ยว ทุกวันนี้สัญญาณไฟเลี้ยวกลายเป็นสัญญาณไฟที่ลืมใช้ หรืออาจจะไม่ได้ลืมแต่มีความจงใจที่จะไม่เปิดใช้ เพราะด้วยเหตุผลที่ว่าหลายๆคนเวลาที่เปิดไฟเลี้ยวขอทาง หรือขอเปลี่ยนช่องทาง จะไม่ได้รับสิ่งนั้นจากรถรอบข้าง ซึ่งก็ถือว่าเป็นความคิดที่ผิด การให้สัญญาณไฟเลี้ยวกลายเป็นสัญญาณที่ถูกละเลย และก็เป็นที่มาของการเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากที่สุด บ่อยครั้งนะครับในการเปลี่ยนช่องทางและไม่เปิดสัญญาณ ส่วนใหญ่จะเป็นการขาดความใส่ใจ การขาดจิตสำนึก และก็รู้ในเรื่องของกฎจราจร การเปลี่ยนช่องทางถูกต้องใช้สัญญาณไฟเลี้ยว จะต้องเปิดไฟล่วงหน้าไม่ต่ำกว่า 30 เมตร มองให้ดีๆก่อนที่จะเปลี่ยนช่องทาง ไม่ยกไฟเลี้ยวปุ๊บเลี้ยวปั๊บแบบนั้นเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุนะครับ จากข้อมูลที่เขาบอกกล่าวกันมานะครับว่าสัญญาณไฟเลี้ยวในการเลี้ยวซ้ายเป็นสาเหตุอันดับแรกๆที่เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุมากที่สุด เพราะฉะนั้น ในการเลี้ยวซ้ายไม่ว่าจะเลี้ยวเปลี่ยนช่องทางไปทางซ้าย หรือว่าจะเลี้ยวซ้ายเข้าซอย หรือจะจอดชิดขอบทางก็ตาม จะต้องใช้ความระมัดระวังมากเป็นพิเศษนะครับ ใช้ความเร็วอย่างเหมาะสมในการเปลี่ยนช่องทางให้สัญญาณล่วงหน้า เพื่อที่จะเพิ่มความปลอดภัยให้มากยิ่งขึ้น การให้สัญญาณไฟเลี้ยวจะต้องให้ก่อนที่จะเลี้ยวนะครับ ให้ผู้ขับขี่คันอื่นๆ เขาสามารถที่จะล่วงรู้ได้ก่อนในระยะไม่น้อยกว่า 30 เมตร หรือ 50 เมตร หรือจะให้สัญญาณไฟเลี้ยวล่วงหน้า ถ้าเป็นเวลาก็ประมาณสัก 3-5 วินาทีก่อนที่เราจะเปลี่ยนช่องทาง เป็นการสัญญาณเตือนเพื่อให้รถคันที่ตามหลังเขาสามารถรู้ได้ว่าเรากำลังจะทำการชิดซ้ายหรือจะเบี่ยงออกขวานะครับ การเปิดสัญญาณไฟเลี้ยวค้างเอาไว้นานๆก็ไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องนะครับ จะสร้างความสับสนให้กับรถคันอื่นที่อยู่ด้านข้าง หรืออยู่ด้านหลัง หวังว่าเรื่องราวในคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมได้บ้าง ไม่มากก็น้อยนะครับ ในคลิปหน้าเราจะไปพูดกันในเรื่องของสัญญาณในรถยนต์เพื่อหลีกเลี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุในสัญญาณอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสียงแตร เรื่องของไฟหน้า ไฟฉุกเฉิน ไฟขอทางนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามเรื่องราวใหม่ๆของเราได้ในทุกๆสัปดาห์ เพราะว่าถ้าเป็นเรื่องรถฝากกดติดตามเรื่องรถเรื่องเล็ก ขอบคุณครับ สวัสดีครับ